รถยนต์ไฟฟ้าเป็นเทคโนโลยีที่ตอบสนองความเร็วได้ทันใจผู้ขับขี่ตั้งแต่ออกตัวเลยครับ ไร้เสียง ไร้ควัน ไร้มลพิษ แต่รถที่ตอบโจทย์ได้มากกว่าในตอนนี้ คงเป็นรถยนต์ Plug-in Hybrid เพราะเป็นการรวมเอาข้อดีของรถไฟฟ้า และเครื่องยนต์สันดาปภายในมารวมกัน ทำให้เหมาะกับการใช้งานทั้งในเมือง และบนถนนหลวงต่างจังหวัด จึงทำให้มีการใช้งานรถยนต์ Plug-in Hybrid มากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นไปสู่อนาคตเลยครับ
สวัสดีครับ ผมบอยพิทักษ์คล้ายสุบรรณเป็นหัวหน้าช่างอยู่ที่ BMW Barcelona Motor สาขาวิภาวดีครับ
ตัวผมก็คลุกคลีอยู่ในวงการช่าง บี เอ็ม มามากกว่า สิบ ปีแล้วครับ ผมดูแลในส่วนของรถลูกค้าที่นำมาซ่อมในศูนย์บริการ ไม่ว่าจะเป็นรถที่ใช้น้ำมัน หรือรถยนต์ Plug-in Hybrid หน้าที่ของผมคือวิเคราะห์ปัญหาที่เกิดขึ้น และให้คำปรึกษากับทีมช่าง แล้วในบางส่วนผมก็ซ่อมเองครับ การวิเคราะห์ความผิดปกติของระบบไฟฟ้ารถยนต์ เราจะใช้เครื่องวิเคราะห์ ไอ ซิส ของ BMW โดยช่างผู้ชำนาญและมากประสบการณ์ เพื่อการแก้ไขปัญหาที่รวดเร็วและตรงจุด ที่สำคัญคือต้องตรงตามมาตรฐานของทาง BMW ครับ ในส่วนของการวิเคราะห์แบตเตอรี่ไฮโวลต์เราจะใช้เครื่อง อี โอ เอส ของทาง BMW และใช้เครื่องวิเคราะห์โมดูลเซลล์เพื่อวิเคราะห์และทดสอบโมดูลเซลล์ของแบตเตอรี่ไฮโวลต์โดยเฉพาะ อีกส่วนที่พิเศษในการแก้ไขรถยนต์ Plug-in Hybrid ก็จะเป็นการที่ผมและทีมช่างผู้ชำนาญเฉพาะทาง ที่ผ่านการอบรมและได้รับใบเซอร์รับรองจากทาง BMW จะเป็นคนวิเคราะห์และทำการแก้ไขเองครับ เพราะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ต้องปลอดภัยและใส่ใจกับทุกๆรายละเอียด ผม ทีมหัวหน้าช่าง และช่างทุกคนที่นี่ก็ได้รับการยอมรับตามมาตรฐานของ BMW เรียบร้อยแล้วครับ ที่ Barcelona Motor เรามีผู้ชำนาญการแก้ไขรถยนต์ Plug-in Hybrid รวมตัวอยู่มากที่สุดในตอนนี้เลยก็ว่าได้ เพราะฉะนั้นลูกค้าจึงมั่นใจและสบายใจได้ว่ารถของคุณจะได้รับการดูแลอย่างดีที่สุด ด้วยเทคโนโลยีที่ได้มาตรฐาน และการบริการจากทีมช่างที่ไว้ใจได้ ผมและทีมช่างเราดูแลรถทุกคันด้วยความชำนาญ คำนึงถึงความปลอดภัย และใส่ใจทุกรายละเอียดเสมอมา ต้องขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ไว้วางใจให้พวกเราได้ดูแลครับ